ต้มปลาไหลใหญ่ต้มปลาไหลใหญ่ครับพี่น้องสูตรสมุนไพรล้วนๆครับมา ข้าวคั่วใส่อย่างดีครับพี่น้องครับย่านหามันมีเบ็ดมา
อะไรเจ้าเฮ็ดจังไดเอา
สวัสดีครับมีตัวแดนไฟติเกินหวดสู่ขุนคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับต้มปลาไหลใหญ่ต้มปลาไหลใหญ่ครับพี่น้องสูตรสมุนไพรล้วนๆครับมาสาวปุ๋ยผู้เห็ดเบาปุ๋ยผู้กินคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับมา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 พี่น้องฮะ หาผ้าขาวผ้าปลากินนำกันเด้อพวกน้องอีปัวอีแม่เอ้ยปลาไหลตัวใหญ่ตัวงามครับพี่น้อง ลูกงามปูด ข้าวคั่วใส่อย่างดีครับพี่น้องครับย่านหามันมีเบ็ดมา ห่อนๆเลยพี่น้องเนาะ
อะไรเจ้าเฮ็ดจังไดเอา แล้วก็ขุด
ไม่โคขุดอะไรคูเบาพี่หน่อย
บ่แม่นปลาไหลใส่เบ็ดเด้อพี่น้อง
แม่นยามมันมีเบ็ดมานำฮะเฮาป้องกันไว้ก่อนมันตัวใหญ่
ตอนนั้นเฮาใส่เนาะช่วงนั้นบัดนี้เบ็ดมันขาดเนาะ
มา
ย่านมัน
เบ็ดขาดหลายพี่น้อง
มี
ตัวใหญ่อันตราย
แต่ว่าตอนนี้บ่อันตรายดอกแซ่บขนาดละ
ไกหน่อยแค่นี้แหละพี่น้อง จุด
ก็ว่าสิไปหาผักเสี้ยนขมไปบ่ทันดอกไป ว่าจะหิวข้าวเลยฟ้าว
นิ้วของแห้งพี่น้องเลย มาพี่น้องมา เสียบกันครับ โอ้ พัก ไว้เห็ดมันจะยอดดากดุมเลยพี่น้องเลย แซ่บแซ่บพี่น้องครับมาเด้อสายปลาไหล ไม่ขึ้นทางฝ่ายตะขาเทวดาสากหลากอยู่พี่น้องครับ โอ้โห ปล่อยซ่อนนอนซ่อน ทำเข่าสุกใส่ซ่อนเลย ฟัง เพียเบียพวกบีพี่น้องเอ้ย เพีย คมริวเลย พวกบี ขอบเลยพี่น้อง เปื่อยเลยครับ หวานดีพี่น้องครับบักทั่วราศี ขอในเป็นมา สีม่วงของน้องเกด เขียวเดียว ม่วงก็ม่วงเลยไปเลย ครับ โอ้เนี่ยนุ่มๆครับพี่น้องครับตัวใหญ่ต้มไปเปื่อย คักเลย มาเลยสายกับแก้มบ่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ อะไรนะนี่มันพี่น้อง กินน้ำได้กระแสบครับประเภทปลาอะไรเนี่ยเอา
ตื่นยาก
อยู่ดีตื่นกันนะเนาะ มาแบบบ่ได้สุ่มมาเสียงเลย
แค่นี้กินหมด
ตัวต่างคนต่างตื่นกันแล้วน้องเขา
ลูกแม่บ่ให้สูงไม่เสียง
อืม คือตะมันหาได้พี่น้อง ชอบ บ่มันแต่ว่ามีเงินจ้างไมโครครับ
อยากให้โซ่มัน นะคะตอนนี้ น้ำแล้วก็ใส่ มันพักก็อย่างบัวมันไหล
มาเด้อจีเด้อ เพื่อนทางสกลนคร
โอ้ตื่นมา
รถตู้สุมานาสมบูรณ์ แกมาคักเด้อ ปลาไหล
โคกับมาดูว่าโว้ยเรากินหอดดู
ไว้แล้วดูดพร้อมแล้วพี่นิโก้ก็มัก มาเด้อเสือ
เป็นจั่งใดเนาะ
ไปยังไงเนาะส่งข่าวหน่อยเด้อ อยู่ดีสำบายปะ
สบายแต่เนี่ยก็นั่นใจ
หลับด้วยก็บอกนะแล้วจะไปยืม
คือกันกับเจ้าล่ะ
โอ้ชอบครับ คุณทำไมเห็นเรากินแซ่บอะ
เสียทางเส้นยาเนี่ย
มาเด้อปลาคม ปลาไหลปลาไหล ปลาคมทางเคนยา ลูกพี่ไงใจสปอร์ต ปีนี้มัน
จุ่มน้องจุ่มเมีย
ให้ได้ลูกได้เมียไว้
ได้บ่เป็นสาวก็เป็น สาวเล่นแล้วลูก ถึงมันก็ได้เล่นยากเลย
บ่ต้องบรรยายได้พี่น้องครับ
เดี๋ยวสิมาแก้ให้
เปียดีพี่น้อง
แก้อยู่บ่
ครับ
แก้ก็ยังข้าง
เอาเพิ่งสอ ตัวใหญ่ดีเนาะ ตัวนี้มันสิแปะเข้าจีบเด้อ
ยังอยู่
เอาดีพี่น้อง จนออกหูสามอันหมดแล้ว เฮ้ย อ่อนซ่อน คน แต่หนังยังบีบ่อยากขาดอยู่
ถึกเสียงหัวเราะ
หัวเราะเลยกินปลาไหลไง ข้างสอด กิ๊ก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 ไปนะ
มันว่าเนี่ย
ฮะ
ที่หาหา
อืม
เสือเอาพะนะ
อืม โอ้ พี่น้องเอ้ยบรรยายบ่ได้ครับ ต้องสัมผัสด้วยตนเองนะพี่น้องเด้อ แซ่บบ่แซ่บเหมือนคำบรรยายเลยพี่น้องครับ เอาจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องต้มปลาไหลใหญ่ต้มปลาไหลใหญ่ครับ ฮะ ผมหนีไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับกิ้ว